วัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ ตอนนี้โรงเรียนเราก็ได้ติดตั้งระบบ Wi-Fi ใหม่ ครอบคลุมทั้งอาคาร 1 อาคาร 2 อาคาร 3 อาคาร 4 อาคาร 5 อาคาร 6 แล้วก็บริเวณถนนนะครับ ทีนี้การเข้าใช้งาน Wi-Fi ตัวใหม่เนี่ย เรามาดูกันเลยนะครับ ไป Wi-Fi ก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนหาตัวนี้ Wi-Fi ชื่อ ตัวนี้นะครับ SW Student ครับ ตัวนี้นะครับ SW Student กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ครั้งแรกเขาจะให้ใส่รหัสผ่าน 1-8 ก่อนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 กดเชื่อมต่อ รอสักครู่ครับ ก็ให้ใส่รหัสนะครับ เข้าไปรหัสใช้ username password ปกตินะครับ ข้างบนจะเป็น username มาเลขประจำตัวนักเรียน 5 หลัก password รหัสผ่านจะเป็นเลขบัตร 13 หลัก เมื่อนักเรียนล็อกอินเข้าใช้งานครั้งแรกแล้ว นักเรียนสามารถเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่เป็นของเราได้ นี่ครูใช้แค่ 5 นาทีดูนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้แล้ว ทีนี้ลองมาเล่น YouTube ดูนะครับ ใช้ได้หรือเปล่า โอเค ใช้งานได้ครับ ลองเลื่อน speed ดูนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับทีนี้ในการใช้งานระบบ Wi-Fi ตัวนี้นักเรียนล็อกอินครั้งแรก 1 ครั้ง สามารถใช้งานได้ถึง 10 ชั่วโมงโดยที่ไม่หลุด นักเรียนเดินไปไหนก็ได้ในบริเวณโรงเรียนจะสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวนี้อัตโนมัตินะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ